Nyob zoo os, สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ หนูก็อยู่บนดอยเขาห้วยนางปุ๊นะคะ ซึ่งก็อยู่ที่หมู่บ้านม้งไมโครเวฟนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะพาทุกคนไปดูต้นต้านนะคะ ก็ที่ผ่านมานะคะ หนูก็ได้ทำคลิปเนาะ เกี่ยวกับการไปหาดอกต้านนะคะ แล้วก็นำดอกต้างมาทำกับข้าวนะคะ ซึ่งก็มี FC ท่านหนึ่งนะคะ ก็บอกว่าอยากเห็นต้นดอกต้าน ต้นต้านนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวหนูจะพาทุกคนไปดูนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะก็ไม่มีดอกตั้งแล้วนะคะ ต่อให้มีดอกตั้งก็ตาม แต่ว่าดอกตั้งของเขาจะแก่แล้วนะคะ ก็คือแก่มากๆเลย ที่จริงถามว่าสามารถนำไปทำกับข้าวได้ไหม ก็สามารถนำไปทำกับข้าวได้นะ แต่วันนี้หนูจะพา FC ทุกคนนะคะ ไปดูต้นต้านนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะคะ ไป เราไปดูด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ ก็สำหรับเขาห้วยนางปุ๊นะคะ ก็จะเป็นสถานีของ สวท. แม่ฮ่องสอน แล้วก็เป็นที่ตั้งขององค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็เป็นที่ตั้งของ อสมท นะคะ ก็บริเวณที่หนูมาอยู่บนนี้นะคะ ก็เป็นเขาห้วยนางปุ๊นะคะ <laughs> ค่ะ สำหรับต้นต้านนะคะ ก็ใบของเขาจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นส่วนที่เป็นใบนะคะ อันนี้จะเป็นใบแบบแก่ๆแล้วนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นใบอ่อนๆนะคะ ก็จะเป็นตัวด้านล่างนี้เลยนะคะ ที่มีสีเหมือนสีทองๆนี้นะคะ อันนี้ แล้วก็ยอดอ่อนๆนี้นะคะ อันนี้จะเป็นใบอ่อนของต้นตั้งนะคะ แล้วก็ด้านล่างนี้จะเป็น ลำต้นของเขานะคะ ลำต้นของเขาเนี่ยจะเป็น พวก หนามเลยนะคะ จะเป็นแบบหนามๆนะ อันนี้ ก็ถ้าเป็นส่วนอันนี้จะเป็นส่วนที่ใบอ่อนๆส่วนอันนี้จะเป็นเขาเริ่มออกใบนะคะอันนี้นะคะ ก็ ลำต้นก็อย่างที่บอกนะจะเป็นหนามแบบนี้เลยนะคะ ก็ต้นนี้ก็สูงนะคะไม่ใช่ไม่สูงนะเดี๋ยวจะให้ดูด้านบนนะคะ ด้านบนนี้ต้นนี้ก็สูงนะคะ สูงมากๆเลยนะคะ ก็ต้นตั้งเนี่ยที่จริงนี่คือ ปกติแล้วนะคะช่วงที่เขาออกดอกเนี่ยจะเป็นช่วงประมาณมกราอะไรประมาณนี้เนาะเขาจะเริ่มออกดอกนะคะ ก็จะเป็น พวงแบบ วงกลมๆนะคะแล้วก็ติดกันเป็นพวงเล็กๆนะคะอันนี้ก็เป็นผลของเขาเนาะหลังจากเลยจากช่วงนี้ไปนะคะเขาก็จะออกเป็นดอกสีขาวๆนะคะ แล้วถ้าเขาแก่เต็มที่เนี่ย ก็ ผลของเขาช่วงนี้ก็คือแก่เต็มที่นะคะก็อยู่ด้านบน ของต้นตั้งนี่เลยนะคะเดี๋ยวหนูจะขยายให้ทุกคนดูนะคะอันนี้คือต้นที่ ไม่มีใครมาเก็บกินนะคะแล้วก็ช่วงนี้คือผลของเขาแก่เต็มที่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะคะ ด้านบนนี้นะคะก็จะเป็นผลแก่นะคะ ของต้นตั้งนะคะซึ่งอันนี้ถือว่าแก่แล้วนะคะต้นก็ ผลตรงนี้นะคะก็เท่ากับหัว แม่ <laughs> โป้งมือของเราเลยนะคะช่วงนี้นะคะ ก็จะออกแบบแนวสีเขียวเข้มๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้น ตั้งนะคะที่แบบ ไม่มีใครมาเก็บกินนะคะก็เลยเหลือผล แก่นะคะเยอะนะคะบนนี้เต็มต้นเลยนะคะเยอะมากเลยนี่ ก็ไม่มีใครมาเก็บกินนะ ก็มี FC นะคะคนหนึ่งหรือว่าท่านหนึ่งนะคะที่อยากเห็นนะคะต้นตั้งนะคะอันนี้หนูก็ให้ทุกคนดูแล้วนะคะ ว่าต้นตั้งมีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะก็ผลบนนี้นะคะบนต้นต้านนี้นะคะก็คือ ลูกของเขาก็แก่แล้วนะคะ ซึ่งปกติถามว่าสามารถนำมารับประทานได้ไหมนะคะที่จริงก็นำมารับประทานได้นะแต่ ต้อง ต้องเอาไปทำกับข้าวกินเนาะถึงจะได้นะคะ เราต้องมีวิธีแล้วก็รู้จักวิธีทำด้วยนะคะ อันนี้คือผลที่แก่เต็มที่ของ ดอกต้านนะคะ ซึ่งก็ ต้นนี้ก็คือไม่มีใครมาเก็บกินนะคะ ก็เลยแก่ได้เต็มที่แบบนี้นะ ถ้ามีคนเห็นเขามาเก็บกินก็จะ ไม่สามารถที่จะอยู่ได้แบบขนาดนี้นะคะ ค่ะก็ที่จริงนะคะ หนูก็อย่าสอยนะคะ ว่าลูกแก่ๆของ ต้นตั้งเนี่ยมีลักษณะเป็นแบบไหนให้ FC ดูนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เตรียมไม้มาสอยให้ทุกคนดูนะคะ ก็ ช่วงนี้นะคะ น้องก็แก่เต็มที่แล้ว ถ้าแบบเขาแก่เต็มที่แบบนี้เราสามารถแบบ ให้เขามีเมล็ดที่แก่เต็มที่ให้เขาหล่นลงมา แล้วก็เขาก็จะได้มีแบบ มีการขยายพันธุ์โดยธรรมชาติเนาะ ก็ถ้าแก่ๆแบบนี้แล้วถ้าเราไม่กินเราก็ไว้แบบนี้เนาะให้เขาหล่นลงมาแล้วก็ ค่อยขยายพันธุ์กันนะคะ แล้วก็จะได้มีต้นตั้งเยอะๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ก็ ต้นตั้งเนี่ยเป็นต้น ไม้นะคะ ที่ ไม่แบบถ้าไม่จำเป็นเนี่ย <laughs> เราควรที่จะดูแลรักษานะคะ ไม่ควรที่จะนำมีดมาตักหรือว่า ถ้าแบบต้นตั้งเนี่ยมันโดนไฟอะไรเผาเนาะมันก็จะตายแบบง่ายๆนะคะ ดังนั้นนะคะ เราไม่ควรที่จะไปเผา นะคะ แล้วก็ไม่ควรที่จะนำมีดมาตักนะคะ เพราะว่าสองสิ่งนี้ก็คือถ้าทำไปแล้วนะคะ ต้นตั้งก็จะ ตายไปเลยนะคะ แล้วก็จะไม่มีต้นตั้งแล้วนะคะกว่าที่เขาจะเจริญเติบโตได้ขนาดนี้นะคะ ต้องใช้เวลาหลายปีนะคะ เราถึงจะสามารถที่จะเก็บดอกต้านมารับประทานได้นะคะ แล้วก็ ดอกตั้งเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอของป่าที่แบบเราจะหาได้แบบง่ายๆนะคะ เราหานี่มันก็ต้องไปในป่านะคะ ถ้าป่าไหนที่อุดมสมบูรณ์จริงๆถึงจะมีนะคะ แต่ถ้าไม่อุดมสมบูรณ์จริงๆ หรือว่ามีคนตักไปหมดก็คือหมดแล้วหมดเลยนะคะ ค่ะก็หนูพาทุกคนมาดูต้นตั้งแล้วนะคะ ว่ามีลักษณะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งอดอกตั้งนะคะ ก็ปกติเขาจะออกช่วงประมาณมกราอะไรประมาณนี้มาเนาะถ้าแบบ ไม่มีใครเก็บเนี่ยมันก็จะแก่เรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผลที่แก่เต็มที่ของเขาแล้วนะคะ ก็จะ หัว แต่ละลูกนะคะ ก็จะใหญ่เท่ากับหัวแม่โป้งนะคะ <laughs> แล้วก็มีสีเขียวๆ นะคะ เวลาดอกต้านนะคะ เราจะหาดอกต้านกินเนี่ย ก็คือถ้าเราเห็นแบบต้นสูงๆ นะคะ เราก็จะไปหาไม้ไผ่นะคะ มาสอยเอานะคะ แล้วก็เราอยากกินแค่ไหนก็เอาแค่นั้นเนาะ แล้วก็เหลือไว้เนาะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือเราไม่ควรไปใช้มีดตักนะคะ ถ้าเราเอามีดตักเนี่ย ก็คือต้นของเขาจะตายไปนะคะ แล้วก็มันจะไม่มีแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ ที่สำคัญที่สุดเลยเวลาเราหาดอกตั้งกินนะคะ เราต้องหาไม้มาสอยเอานะคะ แล้วก็ค่อยนำไปทำกับข้าวนะคะ ซึ่งจริงๆ อ่ะ ดอกตั้งนะคะ เวลาเรานำมาทำกับข้าวเนี่ยมันจะอร่อยนะคะ ไม่ใช่ไม่อร่อยนะ เป็นของป่าแบบนี้นี่ก็ปกติก็ปีหนึ่งก็มีแค่ครั้งเดียวนะคะ ดอกตั้งนะคะ แล้วก็ คลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในคลิปต่อๆ ไปค่ะ